ไอตาน้องขอโทษเดอ้อแต่น้องต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าสัญญาณเดินทาก็บ่มีเลยนาเจ้าบอกคิดพอหัวใจยัง ความฝันน้องเลยได้นี่แมนบอกยังมีคลินิกเป็นของตัวเองอ่ะไปไปแมนไปเบิ่งไปนั่งอย่างคนไา่เหรอตายอะตาแเป็นเกานงกีตุอกอัมจะได้มาไขายหนังย้ำปลาเด็กบันนี้บอก เห็นบอนกีท่าน้องคกับน้าวตอขนาดน้องที่ได้มาขายหนังยำประเดกต่ากแดดหน้าดับคนชีวิตก็มีเมื่อไปพอดใส่ดอกเอ้ากีโมเห็นโดนน้องสบายดีวะก็สบายดีนี่กะน้องกะซิมาเฮ็ดบรรยากาศหน้าไม่ถ้าน้องอยู่กับอายนะน้องคือซิม่มีโอกาสดีๆบบนี้ดอกอายได้สักเป็นอะไรมันคือเก่าเนาะโมมีอนาคตคือเก่าโมต้องเป็นพอน้องกีดอก ะปู่ซ้ายขนาะดมีตะปูรอรอไฮโซไปไปเหม็นสบายดีคลินิกักสบางยังดีตอนฮาร์มนี่ยให้สวยว่าจ้อ โดยพอดีจะพาน้องสาวมาเหตุสัญญกรรมหน้าไม้พอดีจะพบอ่าไอดอนอ่ะไอดอนด็อกเตอร์คันทซันดิฮันบอกอ่นเขาโทรเด้อพอดีว่าตอนนี้เพิ่นไปอั่ะเพิ่นก็พรมอยู่เกาหลีนะอ่นแต่ว่าตอนนี้มีแต่จะของคลินิกเพิ่นอยู่ตรงการพบเพิ่นก่อนวะอ,อ่ะไอดอนโบมเป็นเจ้าของคลินิกว่ะอืมโบโบแมนเจ้าคัทซันขอพบเพิ่นได้โบ,บบางทีจะขอสรุปได้เล็กน้อยหน่อ,อ๋อได้เลยโดยนอ้องรำทำมาได้เด้อนี่ เข้ามาเลยเด้อสบายดีเอาขี่แอนตานี่บอกเป็นเจ้าของคลินิกเซนทรัลเมย์แอนไอเนี่ยจะคลองคลินิกแชร์นะ เอาเล่ผู้ไข่หนังยำเมื่อกี้อ๋อที่ไข่นั่งเมื่อกี้ป่ะโอ้ยนี่อ๋ออัดเสร็จบุกจะได้ดีอะมันนี่อ๋อทัวร์นี้ได้ค่ายดีบุกอ๊คจะมาชั้นมาซีเนาโอ้ยหั้นกูเนี่ยมึงไปเขาน้ำก่อนนิดนึงอ๋อเนี่ยเดินาอรองไปก่อนปูไว้ละเอาแล้วมาทิพย์พานได้สำนึกมาซีมาซื้อพัดเราให้หมอเฝ้าครับ น้องคิดว่าไอ้ดอนเป็นเจ้าของคลินิกสาสว่างมาโดยตลอดพอคิดว่าสิเป็นไอตาคนรออ๋อไอ้ดอ,อนท่านวาผมจริงไอ้ดอ,อนก็เป็นพนักงานอ้นี่แหละเพราะว่าในตอนนั้น่นนะไอ้ย,ยังเห็ดคลินิกเกี่ยวกับเสื่อควางามแล้วก็สัญญกรรมแต่ว่าคือที่หัวแหละไอบ้บแมนมอแล้วก็บโมีความหูทางด้านนี้พอดีหูจักกับไอ้ดอนซูกดีกับว่าเม่ท่านแหละเพราะว่าเรา่นนะเป็นมอเป็นด็อกเตอร์เี่ยาสั่งเกี่ยวกับกระดูกนี่แหละผ่าตัดเกี่ยวกับกระดูก แล้วก็เป็นมอสัญญกรรมแล้วก็มีความรูประสบการณ์ทางด้านนี้หล่ยแหละก็เลยว่าส่วนเรามายู่นาแล้วที่คลินิกต้องในออกซืเ่าเรก็เพราะว่าเราเป็นมอเรามีความรูด้านนี้อายก็เพียงแต่เป็นจะาของแล้วก็เป็นผู้ลงทุนซื่อเอาแล้วเป็นอย่างไอคืออยากอ่านเห็ดคลินิกสัญญกรรมเป็นของตัวเองความจริงอายก็บด้อยากเห็ดดอกอันคลินิกนี่นะเพราะอายบ่เป็นมอแล้วครับบ่มีความรูทางด้านนี้แต่ว่าอายเฮ็ดตามคําสัญญา นี่เสือไฟรูดนตลอดงามเว้ยโอ้ยทรงนี้งามแห่งยังงามแบบนี้เด้ไอต้ตาฮะนี่งามเนาะค่ะสัญญากับนี่โอ้ยดังปลอมไปเหตุนี้บอกง,งามใดความฝันของน้องเลยใดไม่เห็น,นวะแล้วความฝันของไอเดี๋ยวขอฟ้าไอน้นะน้าแกจักรวยๆเลยก็มาดูแลน้องนี่เลยที่มีอย<ม>่างน<บ>ี้น้องดิฉันแต่น้อง มีความฝันว่าอยากมีคลินิกสัญญากรรมเป็นของตัวเองอยากงามสมไดก็เฮ็ดเอาเองเลยวันนั้นพุ้นนะยังมีคลินิกเป็นของตัวเองแมนได้เห็นให้ก็ได้สิอไอนี่ได้หมดเสื้ออีกสำคลินิกสัญญ์กรรมซือเดี๋ยวไอรวยไอเห็นให้ก็ได้ซ่ำซ<ะ>ันซีซันลองเสียเอาใหญ่สมได้ปาโตถ้าเบิ่งเลยบ่ทั้งหมเสื้อตอนนี้แปลงรถก่อนนี ลุดซิแต่งบบ่าไม่หีกเลย ใสียดายเนะาะคันน้องคบกนะับเราเนี่ยคือสบายกว่านี้